และที่กระบี่ทักข้าวนะครับนี่มีการประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบอารยะเกษตรตามแนวพระราชดำริครับ นายสมชาย หาญภักดีปฏิมาผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะครับเป็นประธานการประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบอารยะเกษตรตามแนวพระราชดำริของจังหวัดกระบี่โดยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการนำที่ดินสาธารณประโยชน์นะครับของรัฐนี่แหละครับมาดำเนินการพัฒนาแหล่งน้ำเป็นแก้มลิงแบบอารยะขับเคลื่อนตามพระราชปณิธานสืบสานรักษาและต่อยอดเพื่อช่วยเหลือบรรเทาแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งของประชาชนและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้เกิดการพัฒนาบูรณาการอย่างยั่งยืนนะครับเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษาซึ่งเมื่อดำเนินการแล้วเนี่ยจะเกิดประโยชน์ต่อชุมชนเป็นพื้นที่อารยะเกษตรอย่างน้อยเนี่ย7อย่างครับจากประโยชน์10อย่างได้แก่ประโยชน์ในการใช้พื้นที่สำหรับเก็บน้ำเพื่อช่วยบรรเทาทางน้ำท่วมน้ำแรงนะบำบัดน้ำเสียนะสร้างการยกระดับคุณภาพชีวิตศูนย์ฝึกตามศาสตร์พระราชาการนำภูมิปัญญามาใช้ในการพัฒนาพื้นที่การอนุรักษ์พันธุกรรมพืชและสัตว์และการสันทนาการกิจกรรมและส่งเสริมสุขภาพการท่องเที่ยว
ค่ะ อืม อืม
และก็พื้นที่ส่วนกลางนะครับเป็นพื้นที่รวมพลในการจัดกิจกรรมของชุมชนในการจัดงานนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินั่นเองครับ
นะคะโดยจังหวัดกระบี่ค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะได้คัดเลือกพื้นที่เป้าหมายนะคะที่มีความพร้อมและก็มีความเหมาะสมสำหรับการดำเนินโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเพื่อจะพัฒนาคุณภาพชีวิตและก็อารยเกษตรตามแนวพระราชดำริจำนวน1แห่งก็คือพื้นที่ส่วนกลางพื้นที่โครงการพัฒนาแหล่งน้ำพื้นที่ร่องน้ำและก็แนวถนนสายซอยตามโครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาลแปลงตำบลเข้าพนมหมู่ที่3ตำบลเข้าพนมอำเภอเข้าพนมจังหวัดกระบี่ค่ะเนื้อที่เนี่ยประมาณ
62 รายนะครับนะ
ประมาณนั้นค่ะ
ครับสำหรับการประชุมครั้งนี้กับเพื่อพิจารณานะครับความเห็นชอบรูปแบบโครงการและการแนวทางในการพัฒนาพื้นที่การมอบหมายภารกิจนะครับการจัดตั้งงบประมาณการประสานความร่วมมือในการดำเนินการเพื่อให้การพัฒนาต้นแบบเนี่ยพัฒนาคุณภาพชีวิตนะเป็นไปตามกำหนดนะครับนะก็ให้แล้วเสร็จภายใน31 ธันวาคมนี้นะครับโครงการดีๆที่จังหวัดกระบี่ครับ
ค่ะ